คุณผู้ชมครับพาไปดูหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับล่าสุดมีการเปิดตัวนะครับในงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกนะฮะ ซี อี เอส ในลาสเวกัสที่รัฐเนวาดานะครับผลิตโดยบริษัทหมีซี่นะครับพาไปดูกันหน่อยครับหุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าโรมีลากาตันครับ นี่คือทางตัวแทนของหมีซี่เนี่ยก็บอกว่าเทคโนโลยีนี้พัฒนาช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจและสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติได้อย่างแท้จริงจะต่างจาก เอ ไอ แบบเดิมๆนะฮะ การตอบโต้ของโรมี่นั้นจะมุ่งหวังที่จะลดความรู้สึกโดดเดี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่อาจต้องใช้เวลาในการไม่ติดต่อทางสังคมเป็นเวลานานหุ่นยนต์จะทักทายผู้ใช้ในช่วงตอนเช้าต้อนรับผู้ใช้หลังจากเลิกงานสนทนาแบบสบายๆก็จะถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหุ่นยนต์นี้มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งโดยเฉพาะที่บ้านพักคนชราในประเทศญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เนี่ยยังขายอยู่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นราคาประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบๆ สองหมื่น